รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
อยากเรียน Zoom เริ่มต้นตรงไหน ตั้งค่าอย่างไร ถึงจะใช้งานได้ สวัสดีครับ พบกันในรายการกศนออนไลน์ กับผมครูกุ้งธนิตสุขสุธรรมวงศ์วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ที่มีความนิยมและมีส่งผลอย่างยิ่งต่อการศึกษาในปัจจุบันนี้เนาะอ่ะทีนี้นะครับก็เมื่อครั้งก่อนนะผมได้พูดคร่าวๆไปแล้วเกี่ยวกับโปรแกรม Zoom ถูกไหมอ่าแต่ในที่นี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมจะพูดให้ฟังเลยครับผมว่าอย่างละเอียดเลยนะอย่างละเอียดเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับผมนั่งหน้าจออย่าขยับไปไหนเลยนะครับมาดูกันเลยนะครับผมว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยเป็นยังไงนะครับถ้ามีโน้ตบุ๊กมีอะไรเนี่ยหยิบขึ้นมาเลยครับผมทำไปพร้อมกันเลยนะครับ นึกซะว่าผมกำลังจับมือคุณผู้ชมใช้โปรแกรม Zoom อยู่เลยนะครับผมอ่ะเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผมมีค่อนข้างที่จะชอบการใช้โปรแกรม Zoom อย่างยิ่ง เนื่องจากว่าโปรแกรม Zoom เนี่ยมีการออกแบบที่ง่ายแล้วก็เรียบง่ายมากๆ สังเกตให้ให้เห็นเลยนะครับผมว่าเห็นไหมเนี่ยมีไม่กี่ปุ่มในการใช้งานอ่าโอเค เราไปดูปุ่มแรกกันก่อนดีกว่า ปุ่มแรกครับคือ New Meeting ครับ New Meeting คืออะไรครับ ง่ายๆครับก็คือ Meeting ใหม่นั่นเองนะครับ เมื่อคุณผู้ชมกดปุ่มนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับผมจะลองกดให้ดูนะ กดเข้าไปปุ๊บทีนี้เห็นไหมครับจะขึ้นหน้าผมขึ้นมาแล้วนะเป็นการใช้กดปุ่ม New Meeting นั่นเองนะครับเป็นการเรียกว่าเราจะสร้างห้องนะอ่าแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะอธิบายโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะแต่เบื้องต้นนะในในช่วงนี้เนี่ยผมจะค่อยๆพูดทีละปุ่มก่อนนะครับว่าหน้าที่ของมันเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะ หลังจากนั้นตรงข้างๆ New Meeting ครับ คุณจะเห็นอะไรไหมฮะ จะเห็นปุ่มเล็กๆตรงนี้อ่าเห็นปุ่มเล็กๆตรงนี้ครับ เมื่อคุณผู้ชมกดเข้าไปนะครับ กดไปปุ๊บ มันจะขึ้นมาทันทีว่าอันแรกคือ start with video นะครับ ก็คือทั่วไปนี่แหละให้เริ่มให้กดพร้อมกับวิดีโอนะครับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อันต่อไปครับ use my personal ไอ ดี พี เอ็ม ไอ นะครับผม ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกไว้นิดนึงนะครับผมว่าไอตัว personal ไอ ดี meeting ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นถ้าคุณผู้ชมจะได้ไอตัว personal หรือการตั้งค่าตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องอัปเกรดเป็นแบบโปรก่อน คือแบบรุ่นเสียเงินนะครับผม แต่ในที่นี้เราจะไม่เสียเงินกัน โอเคป่ะอ่าเราจะใช้ของฟรีได้ให้มีประโยชน์กันนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมีเห็นมาอยู่ที่ตัวเลขตรงนี้ครับ โค้ดตรงนี้เนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมไม่ต้องสนใจมันนะครับผมไม่ต้องท่องจำนะครับ ไม่มีความจำเป็นนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องท่องจำมันนะครับ เอาเป็นว่ามันคือ Meeting ไอ ดี นั่นเองอ่ามีอะไรบ้างครับ ซึ่งในฟังก์ชันตรงนี้ก็ประกอบด้วย สาม ตัวนะครับหนึ่งคือ Copy ไอ ดี ครับ ก็คือหมายความว่าคุณสามารถ Copy ตัวเลขตรงนี้ให้กับคนอื่นในการใช้งานได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะหรือครับ Copy Invitation นะ Copy คือการคัดลอกนั่นแหละครับผมทั่วไปเนาะ Invitation คือคำเชิญ ก็ในกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยสร้างห้องไปแล้วเรียบร้อย ถูกป่ะอ่าพอเราสร้างห้องปุ๊บเนี่ยเราอยากให้คนอื่นมาจอยเราถูกไหมอ่าเมื่อเราอยากให้คนอื่นมาจอยเราปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องส่งคำเชิญมาให้คนอื่นเข้ามาก่อนถูกป่ะต้องเชิญเขาก่อนนะ อยากให้เขาเข้ามาถูกป่ะอ่านะครับผมในตัว copy คำเชิญนะครับผมส่วนตรงนี้คือตัว setting นะครับอืมผมจะลองกดเข้าไปดูนะ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าเราต้องอัปเกรดเป็นแบบโปรก่อนอ่าโอเค ไม่เป็นไร ช่างมันนะ เราจะใช้แบบว่าใช้ของฟรีอย่างมีประโยชน์อ่าโอเคนะครับคุณผู้ชม โอเคอ่าแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดแน่นอนทั้งวิธีการใช้ Copy ไอ ดี Copy Invitation เนี่ย ผมอธิบายอย่างละเอียดแน่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองไปทีละตัวกันก่อนนะครับ โอเค ปุ่มต่อไปครับคือปุ่ม Join Meeting นั่นเองนะครับ โอเค ปุ่มนี้เนี่ยมันจะต่างจากปุ่มแรกนะ เพราะปุ่มแรกคือ New Meeting ถูกป่ะ New Meeting เนี่ยคือเราทำหน้าที่เป็นหัวหน้าห้องอ่าแต่ทีนี้ถ้าเป็น Join Meeting เนี่ยเราไม่ใช่หัวหน้าห้องแล้วนะ เราจะเป็นผู้เข้าร่วมนะครับ เมื่อคุณกดเข้าไปในหน้านี้ครับ มันจะเห็นคำว่า enter meeting ไอ ดี อ่า enter meeting ไอ ดี อาจจะสงสัยครับ เอ้า เอา ไอ ดี มาจากไหนนะครับ ไอ ดี มาจากไหนครับ ก็มาจากการที่สมมติผมเป็นคนสร้างห้องปุ๊บนะครับ แล้วผมกดตรงนี้ครับ copy ไอ ดี เห็นไหม ผมแค่กด copy ไอ ดี ตรงเนี้ยปึ้งเข้าไป แล้วก็ส่งให้อีกคนหนึ่ง จะส่งให้ทางไหนก็ได้ครับผม ในทาง ไลน์ ทาง Facebook ก็ได้นะครับ ผมส่งให้ได้หมดเลยนะครับ ส่วนผู้เข้าร่วมเนี่ยก็แค่กดแล้วก็วางลงไป ปึ้ง เรียบร้อยเข้าได้แล้วนะครับผม ส่วนชื่อเนี่ยนะครับชื่อตรงนี้เราก็สามารถใช้ชื่อของเราได้เลยจะเป็นชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมก็อาจจะแนะนำถ้าเกิดผู้ใช้งานเป็นทางด้านของอาจารย์เนี่ยอาจจะแนะนำให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยใช้ชื่อจริงนิดนึงนะเราจะได้เรียกว่าเรียกขานกันได้ถูกแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคทีนี้มันมีอยู่สองปุ่มครับที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับ ครูหรืออาจารย์นะครับเวลาบอกให้นักเรียนเข้าร่วมเนี่ยอย่าไปติ๊กสองปุ่มนี้ครับคือจริงๆติ๊กมันก็ไม่ผิดหรอกครับแต่ว่าถ้าติ๊กไปแล้วเนี่ยหนึ่งนะครับปุ่มแรกนะครับ do not connect with audio นะครับผมความหมายของมันก็คืออย่า คือไม่ต้องเชื่อมต่อกับเสียงอะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเมื่อนักเรียนเข้าไปปุ๊บเนี่ยนักเรียนจะพูดอะไรไม่ได้นะครับพูดไปก็จะแบบเป็นภาษาใบ้ครับผมเราก็จะไม่สามารถได้ยินได้เลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปติ๊กมันนะส่วนอันต่อไปครับ turn off my video ก็คือหมายความว่าให้ปิดวิดีโอซะเพราะฉะนั้นหมายความว่าผู้ที่เข้าเข้าร่วมห้องเนี่ยพอเขาเข้ามาปุ๊บเขาก็จะปิดวิดีโอทิ้งออกไปนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเปิดไม่ได้นะครับแต่เอาจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะติ๊กหรือไม่ติ๊กเนี่ยมันสามารถตั้งค่าข้างในได้เหมือนกันนะครับผมแต่จริงๆแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีที่ คนที่ใช้ด้วยเนี่ยเขาอาจจะใช้ไม่ค่อยคล่องนักนะครับผมก็แนะนำว่า อาจจะตัดปัญหาครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็จบนะครับผมเนาะ โอเคครับไอ้ตรง Join Meeting เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะดูตัวต่อไปครับคือตัว Schedule ครับอ่าตัว Schedule กับ New Meeting เนี่ยมันคล้ายกันมากค่อนข้างคล้ายกันเลยนะครับผมแต่ในที่นี้เนี่ยไอ้ตัว Schedule เนี่ยมันมีความเฉพาะมากกว่าอ่าเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเฉพาะยังไง เมื่อคุณคลิก เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีหน้าจอขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างเฉพาะเจาะจงละอ่าคุณผู้ชมดูดีๆนะครับ ตัวแรกครับ topic คือหัวข้อเรื่องครับสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นธนิตนะคือชื่อผมนะครับแล้วก็เป็น Zoom Meeting ใช่ไหม อ่าเราสามารถเปลี่ยนได้อาจอาจจะเป็นเช่นเอาเป็น online class กัน อ่าเป็น online class ละกันเห็นไหมตอนนี้เนี่ยหัวข้อเรื่องเปลี่ยนไปละนะครับและเราก็สามารถตั้งเวลาได้ตั้งวันเวลาได้อยากจะเอาวันที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เวลานะครับก็สามารถตั้งได้โดยโดยผ่านตรงนี้นะครับผม ต่อไปครับ duration ครับทีนี้ผมขอโน้ตไว้นิดนึงนะฮะตรงนี้คุณผู้ชมฟังดีๆนะครับคือหมายความว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้เวอร์ชั่นที่ไม่เสียเงินโอเคไหมเวอร์ชั่นที่ไม่เสียเงินนะคุณผู้ชมจะใช้ได้แค่สี่สิบนาทีเท่านั้น อม ลองดูนะผมกดสี่สิบห้านาทีปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นทันทีเลยว่ามัน limit อยู่แค่สี่สิบนาทีอ่าทีนี้นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเมื่อคุณผู้ชมเนี่ย ประชุมจนถึง สี่สิบ นาที แล้วระบบจะตัดทันที คือระบบมันจะตัดทันที ไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมไม่สามารถใช้ต่อได้นะครับ ผมอย่าตกใจนะ ระบบมันจะตัดทันที เมื่อระบบตัดเราก็ต้องสร้างห้องใหม่ทำอะไรใหม่นะครับผมแค่มันจะเสียเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ในกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ย อยากใช้เวอร์ชันแบบเวอร์ชันเรียกว่าเวอร์ชันไม่เสียเงินนั่นเองนะครับผมเนาะ ต่อไปครับตรง Meeting ไอ ดี ตรงนี้ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากก็ได้นะครับผมไอตัวแรกนี่คือ generate automatically นะครับก็คือให้ให้ตัว Meeting ไอ ดี เนี่ยมันรันด้วยตัวของมันเองนะครับผมนะก็ทำก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็น personal meeting ไอ ดี ก็เป็นตัวเลขส่วนตัวของเรา ไม่มีปัญหาครับ ตรงนี้อาจจะไม่ต้องไปซีเรียสกันมากนะครับผมอ่ะตัวต่อไปนะครับคือ password ครับ password ตรงนี้เนี่ยเขา Zoom เนี่ยเขาก็บังคับให้เราตั้ง password ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ตั้ง password เป็นอะไรก็ได้นะครับผมอยากจะตั้งเป็นอะไร ก็ได้ครับขึ้นอยู่กับเรานั่นเองเนาะเอาเป็นอะไรดี เอาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วกันง่ายๆนะ อ่าง่ายๆแล้วกันนะครับ เด็กจะได้จำได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปครับคือวิดีโอครับวิดีโอในในที่นี้เนี่ยเราจะเห็นคำว่า host อยู่ตรงนี้ คำว่า host เนี่ยคือตัวเราคือเป็นเจ้าของห้อง จะให้ตัวเราเมื่อเราสร้างห้องเมื่อเราเข้าไปในห้องปุ๊บเนี่ย on หรือ off คือเปิดหรือปิดอะเอาง่ายๆ ขึ้นอยู่กับเรานะครับผมผมจะเอา on ไปเลยละกันนะครับ ต่อไปครับ participants นะครับผมก็คือผู้เข้าร่วม ผู้เข้าร่วมเนี่ยจะเอา on หรือ off ก็คือหมายความว่าผู้เข้าร่วมเมื่อเขาเข้าร่วมมาปุ๊บเนี่ยจะให้เขาเปิดวิดีโอเลยไหมหรือให้เขาเข้ามาปุ๊บแล้วก็ปิดวิดีโอไว้นะครับผมแต่ในที่นี้ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะเซตอะไร จริง ๆ มันสามารถปรับข้างในได้อยู่ดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเซตเบื้องต้นเนาะ ต่อไปครับ Google Calendar ครับคือจะให้แจ้งเตือนในไหน ผ่านทางไหนครับ อยากให้แจ้งเตือนผ่านทาง Outlook ไหม หรือแจ้งเตือนผ่านทาง Google Calendar ไหมก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับชอบแบบไหนนะในที่นี้เนี่ยผมจะเอาผ่านทาง Google Calendar แล้วกันง่ายดีนะครับ อ่ะต่อไปมันมีตัว Advanced Option นะครับก็คือการ setting แบบขั้นสูงเลยอ่าการ setting แบบขั้นสูงในที่นี้นี่เนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ ผมว่าอยากจะเซตหรือเปล่านะครับผมเนาะ อันแรกครับ enable waiting room ก็คือหมายความว่าให้มีห้องรอ คือหมายความว่าเมื่อผู้เข้าร่วมเข้ามาแล้วเนี่ยเขามีห้องรอได้นะครับผมระหว่างระหว่างรอเนาะ ต่อไปครับบรรทัดต่อไปคือ enable join before host ก็คือหมายความว่าให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถเข้าห้องก่อนได้ที่เราจะเข้าห้องนะครับเนาะ ต่อไปครับ mute participants upon entry นะครับก็คือหมายความว่า mute ในที่นี้เนี่ยคือเหมือนตัดเสียงนั่นเองนะครับคือหมายถึงเมื่อผู้เข้าร่วมเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะให้ปิดเสียงนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับหรืออันต่อไปครับคือ Automatically record meeting on the local computer นะครับก็คือหมายความว่าให้ให้บันทึก การสนทนาใน meeting นั้นๆนะครับในคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมแบบอัตโนมัตินะครับให้ตั้งไหมถ้าเราไม่ตั้งก็ไม่ต้องไปกดนะครับ โอเคเมื่อผมได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะกด schedule เลยครับ ปึ้ง รอสักครู่นะครับผม ตึ๊ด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 อ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ย Zoom เนี่ยก็จะลิงก์กับ Gmail ของผมนะครับผมผมก็แค่กรอกไปว่าผมอยากให้ Zoom เนี่ยแจ้งเตือนไปทางเมลไหนนะครับ ผมจะใช้อันนี้นะ คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ย Zoom แจ้งเตือนผมมายัง Google Calendar เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็เห็นไหมอ่าเข้ามาแล้วนะครับผมอยู่ใน Google Calendar เรียบร้อยนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมก็ลองกลับไปที่หน้า Zoom ใหม่ครับ เห็นอะไรแปลกๆไหม อ่าเพราะว่าตอนนี้นะครับ ในมันมี meeting ของผมเนี่ยขึ้นมาแล้วเรียบร้อย เห็นไหมครับผมว่าผมจะมี online class ในเวลาต่อไปนี้นะครับผมด้วย Meeting ไอ ดี ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมอ่าโอเคนะครับ ซึ่งผมก็สามารถทำได้นะครับ ผมก็สามารถที่จะไปกลับไปตั้งค่ามันได้ไหมได้นะครับ ผมสามารถกลับไปที่ตัวนี้นะครับเป็นอ่าผมจะไป edit อีกรอบก็ได้นะ อืมเห็นไหมครับ ผมก็ edit อีกครั้งก็ได้นะครับผมเนาะหรือผมจะ copy invitation ก็ได้นะครับ หรือผมจะเริ่มเลยก็ได้นะครับโดยการกด start นะครับ หรือผมสามารถที่จะลบมันทิ้งเลยก็ได้สร้างใหม่ก็ได้นะครับผมเนาะอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะผมลองกด start ดูดีกว่า ผมกดให้ดู เห็นไหมครับ คล้ายกันเลยนะครับผมคล้ายกันเลยนะครับผมคล้ายเหมือนกด new meeting เลยนะครับผมแค่ในกรณีนี้กรณีนี้นี่นะครับผมผมแค่กดเป็นอ่าเป็น schedule ตารางเท่านั้นเองนะครับอืม อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปครับคือ share screen ครับ ตัว share screen เนี่ยนะครับผมชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับผมคือแชร์หน้าจอของเรานะครับ ซึ่งในการ share screen นะครับ มันก็ จริงๆแล้วนะครับ มันก็คล้ายกับการที่คุณกดจอยเลยนะครับผมแค่ในการ share screen เนี่ยเมื่อคุณเข้าไปในการประชุมแล้วเนี่ยคุณจะเริ่ม share screen ทันทีนะครับ เห็นไหมครับผมว่าเขาบอกให้ enter sharing key or meeting ไอ ดี นะครับ ก็คือหมายความว่าให้ ให้ ใช้ตัว Meeting ไอ ดี นั่นเองนะครับผมก็คือไอ้ตัวนี้นั่นแหละ ตัวนี้นั่นแหละครับผมนะคือ Meeting ไอ ดี นั่นเองนะครับผมเนาะก็มันเหมือนกับตัว Join เลยนะครับ จริงๆมันไม่ต่างกันนะครับผมแค่มันต่างกันตรงที่ถ้า Join เนี่ยคุณจะเข้าไปพร้อมกับวิดีโอ แต่ถ้า Share Screen คุณจะเข้าไปพร้อมกับการ Share Screen นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ไม่ว่าคุณสองปุ่มนี้ ไม่ว่าคุณจะกดปุ่มไหน ไม่ว่าคุณจะกดปุ่ม Join ก่อน หรือกดปุ่ม Share Screen ก่อน ไม่ต่างกันครับ เพราะว่าเมื่อคุณเข้าไปแล้ว คุณสามารถตั้งค่าได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับผมอ่าง่ายๆเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่ สอง ก่อนดีกว่า คือตัวแชทนั่นเองนะครับ โอเค ตัวแชทนั่นเองนะครับ ตัวแชทตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นข้อความที่ที่เราสามารถคุยกับผู้อื่นได้นะครับผม ในกรณีนี้เนี่ยอาจจะคล้ายๆกับเหมือนกับเป็นคุยไลน์หรือเป็น Skype หรือเป็นคล้ายๆโปรแกรมอื่นเลยนะครับ ผมก็สามารถคุยไลน์ได้นั่นเองนะครับผมโอเค อย่างตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็ลองเรียกว่าคุยกับตัวเองเล่นๆนะครับผมคุณผู้ชมอาจจะเห็นได้นะผมก็คุยกับตัวเองเล่นๆตรงนี้นะครับผมเนาะซึ่งคุณสามารถส่งได้หลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Screenshot หรือไฟล์นะครับผมคุณสามารถแนบไฟล์ก็ได้ หรือกด Screenshot ก็ได้นะครับ Screenshot ยังไงผมจะลองดูนะผมจะเอาประมาณนี้ ผมก็กด Capture เลยครับ ปึ้ง ผมกด Enter ครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมผมก็ทำการ Screenshot ได้เหมือนกันเลยนะครับผมเนาะ ต่อไปครับคือตัว Meeting นั่นเองนะครับ ปุ่มต่อไปคือตัว Meeting นะครับ ปุ่มตัว Meeting เนี่ยนะครับ มันก็จะบอกเราเสร็จเลยนะครับนะครับผมว่าเราเคยมี Meeting อะไรบ้างสมัยก่อนหรือแต่ก่อนหรือ Meeting อะไรต่างๆเนี่ยเราเคยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างตอนนี้ครับคำว่า today คือวันนี้ถูกป่ะอ่าวันนี้เนี่ยผมมี meeting อะไรนะครับผมก็มี online class เป็นตัว online class ตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะเริ่มมันผ่านทางตรงนี้เลยก็ได้ หรือผมสามารถ copy invitation ก็ได้นะครับ หรือผมสามารถ edit มัน edit อีกรอบนึงนะครับ ก็กลับมาหน้านี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลบทิ้งไปเลยไม่เอาแล้ว ไม่มีปัญหา อันนี้นะครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็น meeting เก่าที่ผมเคยสร้างขึ้นมานะครับผมนะก็จะเป็นตัวเก่าบ้าง ตัวปัจจุบันตัวเก่าตัวอะไรบ้างนะครับ ผมก็เรียกว่าจริง ๆ ใช้ง่ายมากนะ ผมพูดตรงโปรแกรม Zoom เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเชื่อนะฮะดูรายการเราแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมเซียนแน่นอนเชื่อผมนะฮะอ่าตัวต่อไปก็คือ Record ครับว่าผมเคย Record อะไรบ้างนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ Record อะไรนะครับผมเนาะ ตัวต่อไปครับคือ contact ครับ contact ตรงนี้เนี่ยก็คือผู้ที่เป็น เพื่อนเราแล้วกัน ใช้คำว่าเป็นเพื่อนเราแล้วกันนะครับผมว่ามี contact อยู่ในนั้นไหมนะครับผมว่าโอเค ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ผมก็ยังไม่มีนะ <laughs> ผมยังไม่มีเพื่อนอยู่ในนี้นะครับผมนะ เพราะว่าผมก็ปกติเนี่ยคือไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับ ผมว่าถ้าเกิดเราไม่มี contact เนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราใช้ตัวโปรแกรมนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเชิญคนเข้ามาได้นั่นเองนะครับ โอเคต่อไปครับ คุณจะเห็นครับไหมครับ เห็นหน้าผมตรงนี้ไหมฮะอ่ากดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวต่างๆ บอกฟังก์ชันต่างๆนะครับผมมากมายเลยเนี่ยตัวแรกเลยครับ อันนี้ก็เป็นชื่อผม อ่า เห็นคำว่า basic ตรงนี้ไหมครับ อ่าคำว่า basic ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเอาเมาส์เข้าไปชี้นะมันก็จะบอกเราเลยว่าสิ่งเนี้ยมันคืออะไรนะครับ ก็คือหมายความว่ามันเป็นแบบใช้ฟรีนั่นเองนั่นแหละนะครับ แบบ basic คือแบบพื้นฐานเนี่ยใช้ฟรีนะครับ เห็นไหมครับเขาจะเขียนไว้เลยนะครับผมว่า limited to forty minutes นะครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ากำหนดอยู่ที่ สี่สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้ง ก็คือหมายความว่าเมื่อคุณผู้ชมใช้เสร็จปุ๊บ มันจะตัดทันที โอเคป่ะอ่าส่วนตรงนี้ก็เป็นอีเมลของผมนะครับผมนะ ก็ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นตัวเนี่ยหน้าต่างตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับมันนะ อย่างตัวแรกเนี่ย available ก็คือว่างอยู่ผมคลิกตรงนี้ไปปุ๊บอ่าหัวผมจะมีวงกลมสีเขียวๆเห็นไหม สีเขียวๆเลยนะนะครับผมเนาะ ต่อไปคือ away นะครับ away คือไม่อยู่นะครับผมไม่ว่างนะครับผมในกรณีที่เราจะมีการสมมติประชุมทางไกลกันนะครับผมเนาะแล้วก็เราอาจจะต้องไปทำธุระนะครับผมก็กดปุ่มนี้ไว้ก่อนนะครับเผื่อหัวหน้าเรียกทำงานนะครับผมจะได้รู้ว่าอ๋อไม่ว่างนะนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปครับคือ do not disturb ครับก็คือหมายความว่าแปลอย่างนี้ดีกว่าไม่ว่างอ่าไม่ว่างนั่นเองนะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับผมว่าจะให้ do not disturb เนี่ยกี่นาทีนะครับ ยี่สิบ นาทีไหมหนึ่งชั่วโมงไหมสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรว่าไปนะครับผมขึ้นอยู่กับเรานะครับ ต่อไป my profile ครับก็คือโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับผมนะก็กดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยมันก็จะลิงก์กับตัวเว็บไซต์นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไว้อธิบายในตอนต่อๆไปนะครับเราจะมาดูตรงนี้กันก่อนนะ ต่อต่อตัวต่อไปนะครับคือ try top features ก็คือลองรูปแบบใหม่นะครับรูปแบบที่เรียกว่าแบบโปรแล้วกันเอาง่ายๆครับลองเสียเงินกันไหม <laughs> มันคือการลองเสียเงินครับ ถ้าคุณอยากเสียเงินคุณลองได้นะครับผมคุณก็สามารถลองเสียเงินได้นะครับผม ขอความช่วยเหลือต่อไปนะครับผมก็มีเกี่ยวกับ Zoom บ้างนะครับ Help Center บ้าง หรือว่าแจ้งปัญหาก็ได้นะครับผม ตัวต่อไปคือเช็คอัปเดตนะครับก็คือเราต้องเช็คว่าเนี่ยเอ้ยตัวเวอร์ชันที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับผมมันอัปเดตหรือยังนะครับผม ต่อไปครับตรงนี้ครับคือการเปลี่ยนหน้าจอครับอ่ะผมลองคลิกดูนะ ปึ้ง เห็นไหมครับว่ามันจะเหลือแค่นิดเดียวละ เห็นไหม มันจะเหลือนิดเดียวนะครับผมในกรณีที่เราไม่ต้องการให้หน้าจอเนี่ยมันใหญ่จนเกินไปอ่า ทีนี้ถ้าเกิดผมอยากแบบใหญ่ๆเลยเอามาเอาเป็น landscape view เลยแบบเริ่มเลยนึกออกไหมอ่าผมก็กดตรงนี้ได้นะครับก็กลับมาในหน้านี้ใหม่เนาะ โอเคต่อไปครับ switch account ก็คือเปลี่ยน account นะครับผมเปลี่ยนบัญชีนั่นเองนะครับผมในกรณีที่เรามีหลายบัญชีเราก็สามารถกดเปลี่ยนได้นะครับ sign out ครับคือออกจากบัญชีนี้นะครับผมเนาะโอเคต่อไปครับตัวนี้ครับ buy license buy license ในที่นี้ไม่ใช่ใบขับขี่นะครับผมนะ license ในที่นี้ไม่ใช่ใบขับขี่นะครับ license ในที่นี้คือเอาง่ายๆนะครับ ลองเสียตังค์แล้วกัน ถ้าคุณอยากจะเสียเงินนะครับอยากลองรูปแบบใหม่ๆฟีเจอร์ใหม่ๆที่มันใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นคุณสามารถกดตัวนี้ได้นั่นเองนะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้กลับมาอยู่ที่หน้า home ใหม่อีกครั้งนะครับเมื่อเรากดตรงเหมือนกับเป็นตัวเฟืองๆตรงนี้เนี่ยมันคือตัว setting ถูกไหมครับคุณลองกดไปดูเลยดีกว่า อืม พอกดไปดูปุ๊บเนี่ยมันจะมีขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมนะ ไปที่ตัว general นะครับผมตัว general นะครับผมเมื่อคุณผู้ชมเข้าไปปุ๊บนี่นะครับมันก็จะมีหน้าต่างมากมายเลยนะครับผมเอาเป็นคร่าวๆแล้วกันหน้าต่างตรงนี้เนี่ยก็คุณสามารถเลือก skin reaction ของนิ้วได้นะครับผมเช่น เมื่อคุณผู้ชมต้องการที่จะบอกว่าโอ้เยี่ยมมากเลยนะครับก็กดเป็นอีโมจิแล้วกันผมขอใช้คำนี้นะครับผมเนาะอ่ะอันนี้ทั่วไปนะครับ มาที่ตัววิดีโอก่อนนะครับ ตัววิดีโอเนี่ยเราก็เห็นไหมจะเห็นหน้าผมนะครับผมเห็นไหมแล้วก็สามารถตั้งค่าได้ครับผมว่าจะเป็น wide screen ไหมหรือว่า turn off video ไหมถ้าผมกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็หมายความว่าเมื่อผมเข้าเข้าไปในห้องปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็จะปิดกล้องก่อนนะครับผมประมาณนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ต่อไป audio ครับก็คือการ test ของเรานะครับจะเห็นไหมครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเสียงของผมก็เข้าไปในคอมแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นการ test เสียงของเรานะครับ ต่อไปการ share screen ครับผมตรงนี้การ share screen นะครับผมอยากจะแนะนำตรงนี้ครับผมว่า อยากจะให้ เข้าไปดูดีๆนะครับผมว่าการ share screen เนี่ยเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยเราให้ผู้เข้าร่วมสามารถ share screen ร่วมกับเราได้หรือเปล่านะครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อไปแชทครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เกี่ยวกับ Keynote ทั่วไปนะครับผมเนาะต่อไป Virtual Background ตรงนี้ผมชอบมากครับ ในขณะนี้เนี่ยผมก็อยู่ในสถานที่สถานที่หนึ่งถูกไหมทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าผมสมมุตินะในกรณีที่คุณด้านหลังของคุณเนี่ยมันไม่สวยเหมือนเหมือนที่ที่ผมกำลังอยู่ตอนนี้นึกออกไหมสมมติด้านหลังของคุณอาจจะเป็นเตียงของคุณที่ยังไม่ได้พับอยู่ก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นคุณสามารถเปลี่ยนได้ครับเป็นอย่างนี้เลยครับ อ่าเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเนี่ยกำลังกำลังอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับผมเนาะอ่า ต่อไปก็การ Record ครับก็ทั่วไปนะครับผมก็สามารถตั้งค่าได้นะครับผมว่าผมจะให้ตัว Record เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนนะครับผมไปอยู่ที่ไหนเนาะโอเคผมอาจจะให้เป็นอยู่ใน C ไหมหรืออยู่ได้ D นะครับขึ้นอยู่กับเราแล้วกันขึ้นอยู่กับเรานะครับ ต่อไปคือตัว โปรไฟล์ครับก็เป็นโปรไฟล์ของผมนะครับผมเราก็สามารถไปตั้งค่ามันได้นะครับ สถิติทั่วไปนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมเรียกว่าเป็นข้อมูลเรียกว่าขั้นสูงแบบสูงแล้วนะครับผมก็เป็นสถิติการใช้ของเราทั่วไปมันก็จะมีการวิเคราะห์ให้เราดูนะครับผมเนาะ ต่อไปนะครับผมคือ keyboard shortcut นะครับมันคือปุ่มลัดนั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะเช่นกด Ultimate เอฟ หนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมนะก็จะเป็นแล้วก็ลองเข้าไปดูศึกษาดูได้นะครับผมในในข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้นะครับผม ต่อไป accessibility ครับก็เป็นการไซส์ของตรงนี้ครับเราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับผม ครับผมอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับแม่เห็นไหมจะเห็นได้เลยนะครับว่าโปรแกรม Zoom เนี่ยมันเป็นไงฮะน่าสนใจไหมไม่น่าสนใจธรรมดาน่าค้นหาด้วยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับอ่าโอ้โหผมเนี่ยนี่ขนาดนี้นี่ตรงนี้ที่เราเรียนรู้กันเนี่ยมันแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะมันเป็นแค่ปุ่มเบื้องต้นเท่านั้นนะเรายังไม่ได้แบบลองเข้าไปใช้งานจริงๆจังๆเลยนะนี่คือแค่การแบบเราแค่ setting เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่านะครับผมถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะครับผมว่าเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยกดเข้าไปใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมความสามารถของมันเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราลองมาชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะครับครั้งหน้านะครับผมจะพาเข้าไปเนี่ยสร้างห้องเลยนะครับแล้วพาเข้าไปดูเลยนะครับผมว่าเมื่อสร้างห้องเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันทำอะไรได้บ้างโอ้โหความสามารถเยอะมากผมบอกเลยพูดไม่จบวันนี้แน่นอนนะครับพูดไม่จบแน่นอนสำหรับวันนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
การใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรม Zoom เข้าไปที่เว็บไซต์ของโปรแกรม Zoom เข้าสู่ระบบด้วย Gmail หรือ Facebook เข้าสู่หน้าโปรแกรม Zoom กดเลือก New Meeting เพื่อสร้างห้องเรียน กดเลือก Join เพื่อเข้าร่วมการประชุม กดเลือก Schedule สำหรับนัดหมายการประชุม กดเลือก Share Screen สำหรับร่วมประชุม กดเลือก Setting เพื่อตั้งค่าโปรแกรม เพียงเท่านี้คุณก็เริ่มการใช้งานโปรแกรม Zoom สำหรับสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ได้แล้ว
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์ กศนออนไลน์